ครับ ตอนนี้ก็ดำเนินมาถึงเรื่องตอนที่9แล้วนะครับ ผมก็ เล่นกันไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะ ก็จะมาดูกันต่อนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ไปนะครับ ก็ หาของใช่อย่างนั้นแหละ ก็ตรงนี้ก็รู้สึกจะมีสมบัติอยู่1ชิ้นนะฮะ ก็ให้มายิงตรงนี้อ๋อไม่ใช่สมบัติรู้สึกจะเป็นเพชรธรรมดานะฮะ สมบัติรู้สึกจะอยู่ในห้องนั้นนะฮะ ก็หาไปเรื่อยๆนะ โอเคแม่งมีแต่เพชร กูก็ขายได้นะ เอ๊ะ รู้สึกมีใครอยู่ในนี้ด้วย พ่อค้าครับผม นี่ครับ สมบัติครับ กระจกครับ โอเค ก็ให้มาหาดูในนี้นะ ก็หาให้หมดนะฮะ ก็ตู้นี้เปิดไม่ได้นะ ก็ บนนี้รู้สึกจะมีโต๊ะอะไรบางอย่าง เอ้ย ไม่ใช่โต๊ะ <laughs> อ๋อ เป็น เกี่ยวกับ Ada นะฮะ รู้สึกจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็เดี๋ยวกูขอขายของแป๊บนึงนะ ดูซิมีอะไรให้ขายไหม ก็ มาดูแป๊บนึง เพชร ใช่ คริสตัล ตานี่รู้สึกกูต้องเหลือไว้สักอันหนึ่งนะ เพราะว่าเท่าที่กูจำได้คือ แม่งมีโคมไฟกูใส่2อัน อ๋อ อันนี้ red gem เดี๋ยว ผมลืมผสมนะฮะ ก็จะผสมกันหน่อยหนึ่ง อ๋อฮะ เรียบร้อย ไปแล้ว ก็ให้เดินออกมาทางนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะมีจุด save อยู่1จุดนะ ก็ดูรอบๆก่อนว่ามีของให้คุณเก็บไหมนะ อ๋อ นี่ไงกระสุน ดีนะกูมองก่อน ก็ให้มา save ตรงนี้นะ เนี่ย ก็ขอ save อันนี้แล้วกัน ดำเนินมาถึง chapter 3 ตอน 3 แล้วนะ ก็เข้ามาในนี้นะฮะ จะเจออะไรก็เตรียมตัวไว้ให้ดีๆนะครับผม สึก อ๋อ นี้รู้สึกจะเป็นโต๊ะ ห้องอาหารเย็นเห็นไหมครับ มันจะมีโต๊ะยาวๆอยู่อย่างเงี้ย ก็ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีอะไรบางอย่างนะ ซึ่งแม่งน่ากลัวชิบหายเลยแหละ มีกระสุนนะ โอเค ก็เดินเดินเดินไปอย่างเงี้ยนะฮะ ผ่านโต๊ะซ้ายโต๊ะขวา แม่งมีโต๊ะบนโต๊ะล่าง ทุย ครับผมก็ ทางขวามันจะมีเหมือนห้องหนึ่งนะฮะ ก็เข้าไปก็ได้นะ รู้สึกมันจะมีของอยู่ในนั้นน่ะ ก็ลองเข้าไปดูกันนะ ฟันอันเล็กมี ฟันอันใหญ่สึกไม่มีนะ กูนี่ไม่ <laughs> เกม ก็ เข้ามามันมีอะไรนะฮะ ก็มาสำรวจดูให้ทั่วนะ เปิดนี้มามีอะไร มีทอง ใช่ ก็เก็บมา อย่างนี้ เสร็จแล้วก็ฟันไป มีกระสุน ใช่ใช่ อย่างนี้มีกระสุนนะ ก็ฟันดูให้หมดนะ ระวังงูไว้ด้วยนะครับ <laughs> จำได้ไหม ฟันมางูแม่งฉกอ่ะ ระวังไว้ด้วยนะ นี่ไม่มีนะ กูเสี่ยวงูแหละ นี่ไง กูเจอแล้ว ก็ให้เก็บไข่มาด้วยนะครับ ก็กินเพิ่มเลือดไปหน่อยหนึ่งก็ยังดีกว่า ไม่เพิ่มเลย ก็อันนี้รู้สึกจะเป็นทางเชื่อมนะครับ ก็เนี่ยครับ เชื่อมตรงนี้ครับ ที่คุณเดินเข้าไปในนั้น แล้วก็จะมีเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งที่กูจำไม่ได้แล้วอยู่ part ที่แล้วอ่ะก็กลับไปดูกันกันแล้วกันนะครับ ห้ามดูข้ามตอนนะครับ ผม cast ให้ดูหมดทุกตอนก็ช่วยดูเรียงตอนด้วยนะครับ ที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือแม่งดูข้ามตอนเนี่ยแหละ ก็กลับมานะครับ เพราะว่าไม่มีความจำเป็นอะไรที่ผมจะต้องกลับไปทางนั้นนะครับ ก็ กลับมาทางนี้กันต่อนะ ก็ตรงนี้ให้คุณมาดีดกระดิ่ง กิ้งตรงเนี้ย ติ้งแล้ว คุณจะเห็นว่ามีส่วนหนึ่งของภาพมันแปลกๆ ก็ให้คุณซูมเข้าไป ที่แปลกที่ว่าคือเนี่ยครับ ขวดไวน์ครับ ก็ ยิงไปครับ นี่ครับ ยิงแล้วมันก็จะเป็นเลือดนะครับ แล้วประตูก็จะเปิดครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวเหี้ยอะไรกันนะฮะ เดี๋ยวกูขอผสมยาแป๊บนึงรู้สึกแม่งเปลืองพื้นที่กระเป๋ากูชิบหายเลย ก็ ผสมไปสัก2หลอดนะ เนี่ย อย่างนี้นะ ใช่ เนี่ยได้แล้ว นะ โอเค ก็ขอจัดกระเป๋าสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อ้าว ยัง เลือดกูยังเต็มอยู่เลย โอเค ก็จัดไปพอคร่าวๆนะ ยังไม่ต้องอะไรมากมาย อย่างนี้ ใช่ โอเค ไข่ไว้นี่ดีกว่านะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ก็ให้คุณเข้าไปในนี้นะ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าแม่งจะเจออะไรนะ ก็ให้คุณ เตรียมระเบิดไปสักลูกหนึ่งจะดีที่สุดนะครับ ก็นั่นไงกูว่าแล้วแม่งเอ้ย ตัวอะไรลงมา อ๋อ ไอ้ เหี้ยตาบอดนี่แล้วคุณผู้ชมแม่ง มาอีกแล้วครับ โอ้กูรู้ดีนะ กูโยนระเบิดมาแล้ว โอเค เรียบร้อย เป็นไง มึงขังกูใช่ไหม ไอ้เหี้ยนี่ ฟันไป ฟันไป รอแม่ง รอแม่งสิ ตายซะ เรียบร้อยแล้ว ก็อยู่กันในนั้นแล้วกันนะ มาได้ไหม มาได้ไหม มาสิ โอเค แม่งอยู่ข้างในแล้ว กูอยู่ข้างนอก โอเคนะ ทำไมมึงไม่เป็นอะไรเลย ตายไปสิ เรียบร้อย รอแม่งแล้วฮะผม กูนี่โหดดีเหมือนกันนะ หันหลังให้กูสิ นั่นแหละ ดีมาก ไม่เป็นไรด้วย มึงฟันอะไรอ่ะ อ้าว อะไรเนี่ย ตายซะแล้วเหรอ แหม ทำไมไม่เหมือนครั้งก่อนเลยอ่ะ แม่งตายง่ายชิบหาย <laughs> ผม ก็เล่นออกมาซะขนาดนี้ โอเค เรียบร้อยไปแล้ว โถ ได้อะไรดูสิ เยส 15,000 ครับ เยอะชิบหายเลย แล้วนี่อะไรเลยเนี่ย เป็นสมบัติอีกหนึ่งชิ้นนะ <laughs> กูเข้ามาเพื่อเอาสมบัติ โอเค ตรงนี้จะมีกระสุนหนึ่งอันนะ ก็ให้มาเก็บด้วยนะครับ ผมก็ ฟันอะไรกูล่ะ ก็ผมบอกอีกอย่างนะครับ ว่าไอ้ตรงที่ยิงขวดไวน์เมื่อกี้ ถ้าคุณยิงพลาดหรือว่าไอ้นี่มันก็จะกลับไปหน้าเดิมทันทีนะ คุณก็ต้องมายิงใหม่นะครับ ผมก็ ให้ยิงกันดีๆด้วยนะครับผม โอเค มึงยังไม่ตายใช่ไหม โอเค เรียบร้อยแล้ว ครับ ก็ตรงนี้ก็ง่ายดีเหมือนกันนะ ส่วนนี้ออกให้ออกไปทางไหนผมก็ลืม รู้สึกว่า ให้กูออกไปทางเดิมนะ เนี่ย ใช่ใช่ ก็ตรงนี้จะมีระเบิดหนึ่งลูกก็ให้คุณมาเก็บด้วยนะ ใช่ใช่ ก็ให้ออกไปทางนี้นะครับผม ก็ โอเค เข้าไปแล้ว ก็จะเจออะไรต่อไป ก็ไม่รู้นะ คุณก็จะมาถึงห้องนี้นะครับผมก็ หาของให้หมดนะครับผมก็ฟันเฟิร์นอะไรให้หมดเลยนะครับ ก็ ลงมาแล้วรู้สึกจะเจอคนเสื้อแดงอีกแล้วครับ อันนี้พวก คนเสื้อแดง2คนนะฮะ ก็ ให้จับมันทุ่มลงพื้นครับ มันจะอึดๆนิดนึงครับผม แล้วก็ชายชุดดำอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็เรียกโคนันมาทุย ครับ ก็คนเสื้อแดงมา ใครคนเสื้อแดงยกมือขึ้นหน่อย ใครคนเสื้อแดงยกมือขึ้นหน่อย เอ้ย หัวแตกไปนะครับผม อุ้ย อ้าว ซะงั้น อะไรเนี่ย โอ้โธ่เอ้ย อ้าว ล้มเลยเหรอ ชายชุดดำ มึงระวังตัวไว้เถอะนะ ชายชุดดำนะ นี่ทำไมต้องปิดหน้าปิดตาด้วยอ่ะ อ้าว ไอ้นั่นตายแล้วเหรอ คนเสื้อแดงอ่ะ อ้าว ชุดดำตามมาแล้ว อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นะ นั่นแกทำอะไร นั่นแกทำอะไร ก็ขอเจาะโล่มันนิดนึงนะ ไม่ว่ากันนะ ใครหัวเราะ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ไม่มีสมบัติที่อะไรเลยครับ ตรงนี้ก็ ไม่ต้องหาแม่งเนาะ รู้สึกว่า อ๋อ ตรงนี้ที่กูเข้าไปไม่ได้ รู้สึกจะต้องไปทางนั้นนะ ก็ไปทางนั้นก็แล้วกัน ใครฟันอะไรกลัวเมื่อกี้ มีไอ้นี้ด้วยนะฮะ ก็ให้คุณมาสับสวิตช์ตรงนี้นะครับผมก็เนี่ย เนี่ยแล้วทางนี้มันก็จะขึ้นมานะฮะกลายเป็นสะพานที่คุณข้ามไปได้นะ แต่ที่ระวังไว้อย่างหนึ่งคือว่ามันจะมีพวกนึงเปิดประตูเข้ามาจากอีกทางด้านหนึ่งนะครับ เนี่ย ยังครับ เนี่ยมันเปิดทางนี้ก่อนครับผม ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับผมก็ โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วฮะ รู้สึกตรงนี้ก็ใช้สไนดีกว่านะครับผมก็ อุ้ย นี่ครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับไอ้เหี้ยเจออะไรเนี่ย เฮ้ย ระเบิดแสง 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 เร็วๆระเบิดแสง ระเบิดแสง เอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ รู้สึกจะเป็นตัวปรสิตนะครับผม ก็ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายนะครับผม เรียบร้อยไปแล้ว พวกปรสิตนี่คือโดนระเบิดแสงก็ตายห่าแล้วนะครับผม ก็ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับ แต่กว่าคุณจะควักระเบิดออกมา ไม่รู้ว่ามันจะตอดคุณอีกหรือเปล่านะครับ ผมก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับผม ยิงปรสิตขั้น3เนี่ยคือถ้ามันตายแล้วมันจะสามารถกระโดดออกมาเดินได้ด้วยนะครับผมก็ระวังนะมันจะพ่นกรดใส่คุณนะครับ ก็ให้มาทางนี้ให้มาเก็บก่อนนะครับผมก็จะเจออะไรฮะ ก็ระวังไว้ให้ด้วยนะครับผมก็ รู้สึกตรงนี้จะมี RPG ให้คุณเก็บ1อันนะครับผมก็แล้วแต่ว่าคุณจะเก็บไม่เก็บก็ได้นะครับผมแต่ ทางที่ดีคือ อย่าเก็บดีกว่าครับแม่งเปลือง <laughs> พื้นที่กระเป๋าคุณนะครับเพราะยังไงคุณก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรนะครับ นอกจากยิงบอสก็ โดยปกติยิงบอสผมก็ใช้ปืนยิงอยู่แล้วนะ ก็ไม่ต้องมาจำเป็นใช้เหี้ยอะไรมันนะครับ ก็ ทิ้งมันไว้อย่างนี้แหละ ขอไม่เก็บดีกว่าครับ ขี้เกียจจัดกระเป๋าใหม่ครับตรงๆอุ้ยเหี้ยจะตายแล้ว จะฝันเหี้ยอะไรกูนักหนาแล้วไม่ไหวแล้วนะ กูไม่ไหวกับมึงแล้วนะ ไม่ไหวกับมึงแล้วนะ ไอ้พวกนี้ มันพูดไม่รู้เรื่องนะไอ้พวกเนี้ยเป็นลมแดดอีกอะเฮ้ยนี่ไม่มีแดดนี่หว่า โอเค ก็ เล่นไปอย่างงี้นะฮะ ก็ โอเค ตายแล้วไอ้นั่น ครับผม ก็ตายอย่างง่ายดายนะฮะ เอ๊ะ ไม่มีอะไรแล้วสินะ ก็ไปทางนี้เลยนะ ก็ทางนี้ก็จะเป็นประตูออกไปนะครับ ซึ่งมันถูกกุญแจล็อกอยู่นะฮะ ก็ให้คุณออกไปทางนี้นะครับ เพราะว่ามันจะย้อนกลับไปฝั่งเดิมนะฮะ ก็ เมื่อกี้คุณเก็บของเรียบร้อยแล้วคุณก็มาทางนี้ได้เลยนะครับ ก็ให้ถีบประตูออกไปนะฮะ คุณก็จะมาตรงนี้ รู้สึกมีอะไรให้ฟันอยู่ตรงนี้นะ กระสุนครับ ซึ่ง กระสุนปืนนี้กูไม่ได้ใช้เหี้ยอะไรอยู่แล้วล่ะ นอกจากยิงบอสนะฮะ เพราะว่าแม่งแรงอยู่ โอเค ก็จะเจอพ่อค้าอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ให้ขายของได้เลย ขายก็ไม่ซื้อครับ ก็กูขอขายระเบิดก่อน แม่งเปลืองชิบหายเลย โอเค กูจะขายอันนี้ใช่ใช่ อันนี้ด้วย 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 โอเคครับกูรวยครับ โอเคเรียบร้อยครับ เซฟก่อนเผื่อเจออะไรนะฮะ ก็ให้คุณมาทางนี้เลยนะฮะ จะเจออะไรนะผมก็ไม่รู้นะ คุณออกมาทางนี้แล้วก็ เจอกันอีกแล้วเป็นไง ฉันได้แล้วอ้าวเฮ้ยมันเป็นไรเฮ้ย
I got it.
เอา เฮ้ยลุยอ้าวเฮ้ยอะไรออกมาเนี่ย เอา ลุยเป็นไร อะไร เหมือนเป็นตัวอย่างไวรัสนะครับผมก็ รู้สึกเขาจะโดนนั้นตัวอะไรแทงบางอย่างนะฮะแต่รู้สึกมือเมื่อกี้คุ้นมากเลยเหมือนเคยเจอนะฮะ ก็ กูขอเดาว่าเป็นใช่ด้วยครับ <laughs> แม่งกูเดาถูกครับ
Now
อ้าว
the sample
นี่มันตัวอย่าง ใช่ไหม
will serve me no purpose.
ทำเพื่อนกูทำไมเนี่ย
Boy, Salazar will make sure you follow the same fate.
Stay with me, Louis.
I am a researcher.
ก็เหมือนว่าลูอิสจะถูกแทงทะลุท้องนะครับ
By Sadler.
รู้สึกต่อจากนี้เขาจะไม่รอดแล้วล่ะ
He found out what I was up to. <laughs> Don't talk.
อย่าพูดสิ
Here.
นี่เอาไป
It should suppress growth of the parasite.
มันใช้ต้านไวรัสได้สักระยะหนึ่ง
Sadler took it. You have to get it back.
ตัวอย่างไวรัสเซตเลอร์ได้ไปแล้วนายต้องไปเอากลับมาให้ได้ลุย ลุย ก็ลูอิสจะตายแล้วนะฮะก็เขาให้อะไรมาหนึ่งอย่างนะครับรู้สึกจะเป็นยา ต้านปรสิตที่อยู่ในตัวระยะหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นยาระงับนั่นเองนะฮะก็ ระงับการ กำเริบของ นะฮะก็ จบไปอีกหนึ่งด่านแล้วนะครับกับ จบไปอีกหนึ่งด่าน กับผีชีวะ4หรือ Resident Evil 4 นะฮะ ติดตามจะเป็นอะไรเหตุการณ์เป็นอะไรต่อไปก็ขอให้ติดตามชมด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ก็บ๊ายบาย